ไปเลยก้าวกีฬากันบ้างนะครับไปเลยฟุตบอลการกุศลโครงการคนเก่งนอกห้องเรียนนะครับหารายได้สนับสนุนทุนการศึกษากับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ครับ
เออ
โดยทีมฟุตบอลซิ่งออสตาร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์นะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ4เม็ดนำรายได้ปั่นโครงการคนเก่งนอกห้องเรียนสำหรับทีมฟุตบอลซิ่งออสตาร์นะครับรวมกับราชภัฏพระนครศรีอยุธยาราชภัฏมหาสารคามราชภัฏสุราษฎร์ธานีและก็ราชภัฏวลัยลักษณ์อลงกรณ์เนี่ยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ4เม็ดนะครับนำรายได้ปั่นโครงการนะครับคนเก่งนอกห้องเรียนทำ Learning Space นะครับพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้กับโรงเรียน4จังหวัดโดยสนามนี้นะครับเป็นการแข่งขันสนามที่3ที่นักฟุตบอลก็ราชภัฏสุราษฎร์ธานีลงกวาดแข่งเม็ดเล็กนะครับทีม VIP ราชภัฏสุราษฎร์ธานีมีขวัญใจนะครับนักกีฬาขวัญใจประชาชนเช่นต๊อด ปิติภิรมภักดีแท็กทีมกับเต๋าสมชายนะครับกองไว้ร้ายเปิ้ลปทุมราชเบิ้ลปทุมราชนะครับบัวข้าวบัญชาเมฆเอาบัวข้าวมากันโน่นนะเต๋านะครับเศรษฐพงศ์จอห์นบราโวสมจิตจงโจโจสืบซักแอร์เดอะมูดนะครับพร้อมด้วยศิลปินดารานักกีฬาชื่อดังอีกมากมายรู้จักมากมายน้องยิงออม
ค่ะ อ่า นี่พีไม่ดูจักและอ่านไม่ใคร smooth เท่าไรเลยนะคะ <laughs> สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหมรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็มอบหมายให้ดรพลกฤษแสงอาวุธค่ะรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและเครือข่ายศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นตัวแทนในการดำเนินกิจกรรมค่ะซึ่งการแข่งขันฟุตบอลการกุศลครั้งนี้นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็มีความยินดีเป็นอย่างมากค่ะที่ทีมนักเตะจากสิงห์ออลสตาร์นะคะได้ให้เกียรติมาร่วมแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนี้เพราะว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะในการที่จะสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนของเด็กๆภายใต้ชื่อกิจกรรมโครงการคนเก่งนอกห้องเรียนนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะรวมกันเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีการระดมทุนในการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ Learning Space ให้กับโรงเรียนวัดตรีธารารามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้อย่างเต็มที่กันต่อไปนะคะฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
อืม
ครับก็ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับร่วมกับบริษัทบุญรอดนะครับเดลิเวอรี่เราได้จัดกิจกรรมสำคัญเพื่อที่จะระดมทุนเป็นพื้นที่ทางการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนวัดตรีธารารามที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับเราก็เลยจัดกิจกรรมสำคัญครั้งนี้แล้วก็เป็นความร่วมมือร่วมกันในการส่งเสริมกีฬาและสุขภาพนะครับแล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการห่างไกลยาเสพติดด้วยครับผม
สำหรับปีนี้เนี่ยมันก็เป็นโครงการคนเก่งนอกห้องเรียนนะครับ คือเราอยากให้น้องๆเนี่ย เสริมทักษะนะครับความรู้ความสามารถที่นอกเหนือจากวิชาเรียนที่น้องจะต้องเรียนประจำวันเนี่ยนะครับเป็นความสามารถพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีศิลปะนะครับหรือสิ่งต่างๆที่น้องจะสามารถค้นหาเป็นความรู้รอบตัวได้ สิ่งสำคัญผมว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกีฬาไม่ว่าจะเป็นวิ่งนะครับเป็นบาสเกตบอลหรืออะไรที่น้องชอบเนี่ยมันได้หมดนะครับสิ่งสำคัญคืออยากให้น้องๆเนี่ยมีสปิริต นะครับในการใช้ชีวิตอยู่รวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเรานะครับทีมเวิร์คของเราเพื่อนๆนะครับทุกอย่างมันต้องมีกฎกติกามีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ
นี่พี่เต๋าสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้า
โอ้ดีที่ว่าเกมไม่ทันเรื่องนี้
มานี่น้องเรียกเข้าพี่เต๋าแต่พี่เรียกเขาว่าอะไร <laughs> เรียกน้องหรือบันพื้
<laughs> ก็